สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางร่ำทางรวยในงวดวันที่ 16 มีนานำกันเนาะครับ มื้อนี้ครับผมกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเอาไข่ครับผมไปสอยดาวทำบุญอยู่วัดเนาะครับ หมดนี่แหละครับผม มื้อวานกะมีล็อตหนึ่งแหละครับ มื้อนี้กะมาอีกครับผม โอ้ มื้อนี้หมดเขตพอดีครับ ไทบ้านอูนำชัยกะบ่ได้หลายปานนั้นเนาะครับผม นี่แหละครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม ที่เข้ามาร่วมบุญทำบุญนำกันนะครับผม ขอให้ดวงดี สุขภาพแข็งแรงด้วยครับผม ร่ำรวยนำกันเนาะครับ บุญที่ท่านผู้ชมโอนมาก็ขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าไปเรื่อยๆ เด้อครับผม นี่แหละครับ รอน้องแบงค์ครับผม ขี่รถลงมาเอาครับ กับพ่อเก่ามาเชียร์ครับผม กินข้าวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวลงไปวัดแล้วครับ คลิปนี้ครับผมจะเป็นแนวทางตัวเลขหมาน้อยคอยรักเนาะครับ เพิ่นก็ได้มาให้แนวทางอูนำชัยครับผม เป็นเน้นหนักๆ แข่นๆ ล่างเม็ดเดียวครับผม สำหรับหมาน้อยคอยรักเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศก่อนเอาไข่ครับผม ก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำชัยครับ ขอบคุณหมาน้อยคอยรักครับ ที่กรุณาเมตตาให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ นะครับ บรรยากาศครับผม เปิดประตู จักหน่อยจะเปิดประตูให้น้องแบงค์ขี่รถเข้ามาครับ ขนไข่ขึ้นรถครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม ฮ้อนแน่ครับ นี่แหละครับ หลายเติบเด้อครับผม ประมาณ 110 120 พู้นแหละครับผม บ่รวมกับมื้อนี้เด้อครับผม คันรวมกับมื้อนี้ก็สิเป็น 140 150 ขึ้นได้ครับผม นี่แหละครับ อันนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวครับ ทำบุญให้ท่านผู้ชมทำบุญนำกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ นี่แหละครับ ขอให้ดวงดีครับผม งวดนี้ท่านผู้ชมก็จับตามอง ส.สนามบินน้ำเนาะครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งงวดนี้เนาะครับ เพิ่นจะเข้าสูตรแบบใดครับ กะหลากหลายเซียนสำนักเด้อครับ อูนำชัยลงให้ท่านผู้ชมครับ เลขกะชนกันกับ ส.สนามบินน้ำพร้อมครับ 4 กับ 5 เนาะครับ มีให้เห็นเด้อครับผม แต่ละสำนักเนาะครับ FC ว่า 5 นี่จะมาคือเก่าบ่ครับ ก็ต้องรอลุ้นเนาะครับผม เพื่อได้โชคนะครับ นี่แหละครับ รอแป๊บหนึ่งครับ จะได้เอาไข่ขนไปวัดแล้วครับ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันก่อนครับผม ที่แรกว่าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนาพุ้นนะครับผม แต่ว่าอูนำไชยเปลี่ยนใจครับ มันฮ้อนครับ ขึ้นมาถ่ายไข่ให้พ่อแม่พี่น้องที่ร่วมทำบุญนะครับผม นี่ครับ ไข่เต็มบ้านเลยครับผม นี่แหละครับ สลากสอยดาว แผงละ 100 พุ้นเด้อครับผม 100 กว่าพุ้นเนาะครับ แต่ว่าสลากสอยดาวก็ 140 โอ้ย บ่แม่น ขออภัยครับผม 40 ครับผม สลากละ 40 บาทนะครับ ครับ ทำบุญกันไปครับผม พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านอูนำไชยก็จ้องตาจับแต่ไข่เด้อครับผม บุญบ้านปีนี้ครับ ไข่หลายขนาดครับ เอา อูนำไชยจะให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ สำหรับหมาน้อยคอยรักครับ นี่ครับ หมาน้อยคอยรักครับผม 16 มีนาคม 2568 ครับ เน้นหนักแข่นๆ ครับ ล่างเม็ดเดียว 47 ครับ เน้นหนักๆ ครับผม สำหรับหมาน้อยคอยรักครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอเอากันเลยได้อครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ เพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 16 มีนา 2568 ครับ สู้ๆ กันไปงวดต่องวดเนาะครับ นี่แหละครับ อูนำไชยเขียนตัวใหญ่ๆ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเด้อครับ 4 กับ 7 ครับผม 47 เนาะครับ นี่ครับ ส้นกับ ส.สนามบินน้ำด้วยครับผม เลข 4 เนาะครับผม ส.สนามบินน้ำให้มา 4 กับ 5 ล่างครับผม เน้นไปที่ 5 เนาะครับ ยังติด 4 อยู่ครับ เอา รอลุ้นกันครับ อิหยังกะเกิดขึ้นได้เด้อท่านผู้ชมครับ ก็ติดตามเอาไว้ครับ หลักหน่วยนะครับผม 7 หลัก 10 4 ครับผม 47 ครับ นี่แหละครับ ท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะครับ อีกบ่โดนครับผม จะขนไข่ขึ้นรถแล้วครับ ไปลงที่วัด เดี๋ยวมื้อบุญอูนำไชยจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เด้อครับผม นี่แหละครับ อูนำไชยก็หดต้นไม้ยามมื้อเช้าก็เรียบร้อยแล้วครับผม สายยางก็ทันได้เก็บเนาะครับ ฟ้าวมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมครับผม เอาใส่สปริงเกอร์ครับ สวนหย่อมนะครับ อันนี้อูนำไชยก็หดเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก่อนจะมาอัดคลิป 4 คลิป 3 นะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม ยามจะไปหาเที่ยงเนาะครับ ร้อนขนาดเด้อท่านผู้ชมครับ อยู่ทางจังหวัดใดบ้านใดฮ้อนนำกันแน่ครับ อยู่ทางอุดรฮ้อนขนาดครับผม ฮ้อนจนว่าไข่ในเฮือนจะสุกแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับ ไข่ก็ต้องให้หมดภายในวันที่ 15 ครับผม จะจกสลากสอยดาวครับ เดี๋ยวมันสิฮ้อนสิเน่าก่อนนะครับผม เอฟซีท่านใดที่อยู่ใกล้ๆบ้านอู๋นำชัยก็เข้ามาจับสลากทำบุญโรงทานนำอู๋นำชัยได้ครับผม เดี๋ยวอู๋นำชัยจะมีโรงทานครับ ท่านผู้ชมมากินครับผม นี่ครับ มื้อวานก็ขนขึ้นมาเทิงเฮือนเรียบร้อยครับผม นี่อู๋นำชัยก็ขนขึ้นมาเรียงนะครับผม ซุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ขนขึ้นมาแต่หน้าบันไดนี่ครับ อู๋นำชัยก็เอาเข้ามาในเฮือนครับ นี่แหละครับ ช่วยกันไปครับ ทำบุญครับผม โชคลาภมันหมานนำกันครับ เอามาเบิ่งก่อนจะจบคลิปกันไปเนาะครับ หมาน้อยคอยรักครับ 16 มีนาคม 2568 ครับ เน้นหนักแข่นๆครับ ล่างเม็ดเดียวได้ครับท่านผู้ชมครับ 47 ครับผม แคปหน้าจอเอากันครับผม นี่แหละครับ มาแน่ๆครับ งวดนี้ครับ มั่นใจล่างครับ สำหรับหมาน้อยคอยรักครับ ก็ขอบคุณเอฟซีใจดีครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำชัยครับ ขอบคุณหมาน้อยคอยรักครับ ที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับผม ในงวดวันที่ 16 68 ครับผม มีนาคมครับ นี่แหละครับ ลุ้นโชคลุ้นลาภ ลุ้นบุญกุศลไปพร้อมๆกันเด้อท่านผู้ชมครับ ครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมทำบุญนำแม่น้ำเชียก็ขอให้ร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับผม นี่แหละครับ ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้เนาะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำๆรวยๆ มั่นๆนำกันครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ